สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเด้อ วันนี้มากินข้าวด้วยกันพี่น้องจ๋า วันนี้ก็มีแต่ของแซ่บๆอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ เด้อของอร่อยอีกแล้วพี่น้องกินกับข้าวสวยวันนี้เด้อมีไข่ทอด แล้วก็กุนเชียงพี่น้องจ๋านึกอยากกินง่ายๆวันนี้แห้งๆแล้วก็มีไอ้ ต้มยำ ทะเลพี่น้องจ๋านี่จ้ะต้มยำทะเลรวม วันนี้ก็ของแซ่บๆอ่ะพี่น้องมาวางรวมกันเนาะ ยังไงพี่น้องก็ มันก็ไม่เห็นอีกเนาะพี่น้องเนาะ ยากแท้นี่จ้ะพี่น้องของแซ่บๆบ้านเองพี่น้องเอ้ย นี่แหละ นึกอยากพี่น้องอยากซดน้ำวันนี้นะอยากซดน้ำแซ่บๆนี่จ้ะ
เดี๋ยวนี้ป้าเขาก็
ต้มยำทะเลพี่น้องเอ้ยนี่ นะพี่น้องเอ้ยบังอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฉัน อยากจะทำให้พี่น้องดูพี่น้องเอ้ยวิวตกวิวขาดวิวอะไรยังไงก็อย่าว่ากันนะพี่น้องติเตือนฉันมาได้เด้อ
เขา
อร่อย
ไม่ถึงตัวเข้า
ใส่ลูกโดดพี่น้องเอ้ย แซ่บ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ กุ้งเบลเลอร์เลยพี่น้อง นี่จ้ะ
อยากด้วยเนี่ย
สุดยอด
เขาเต้นเล่น
อยากจะให้พี่น้องดูลูกโดดไม่ใช่หรอก ลูกโดดฉัน แบบอันนี้เลยพี่น้อง เอาแบบ เม็ดเดียวไม่อยู่ปัดเลยพี่น้อง
นี่ก็เลิกกับผัวก็หลายคน
นี่ก็มีหอยแมงภู่ด้าพี่น้องจ้านี่จ้ะ แมงภู่ก็ตัวใหญ่ๆ ไม่ใช่แล้วหรอกพี่น้อง ที่ต้มยำพออะไรซื้อมาเยอะเมื่อวานเหลือ
มันมาได้จากไอ้ คอมโบอยู่บ้าน
ครับ ลูกโดดมีหลายตัวเลยหลายหลายดอกเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้ เอาสะใจเลยวันนี้
มีบังกะโลมันมี มัน ตามแต่ก่อน เขาเลิกกันมา มาเลิกได้เลิกเลย ตามแต่สูง ไปกัน มันก็เลยได้ไป เมื่อก่อน มันก็
วันนี้กินคนเดียวพี่น้อง
หัวอยู่มีตัว
วันนี้ไม่มีเพื่อนมาหรอกมันเลย
เขาเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน
สดน้ำร้อนๆพี่น้องเอ้ย
มา อะไร
นี่จ้ะ
บ้านเย็น
หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องดูทั่ว
เราไปอยู่ ไปก็อยู่ไม่ เขาเต้น เออผัวมันเยอะ เออคนเขาเลย
เอาลูกโดดเลยพี่น้องจ๋าวันนี้
คนนั้น เออ นึกว่าเดี๋ยวก็สบายใจแล้ว เป็นข่าว มันเกิดเลือดออก อืม มันออกมัน
ต้มก็ต้มง่ายๆพี่น้องจ๋าต้มใส่มะเขือเทศ
อืม
หอมแดง
กลับมาเขาจะไม่ทำเลย
พี่น้องจ๋า ว้า กินพริกเมื่อกี้เม็ดหนึ่ง สุดยอดเลย
กระดาษ
หอยแมงภู่กับตัวใหญ่ๆพี่น้องกิน
ได้
คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง หิวข้าว
ไอ้นั่นต้องไอ้ต้องแทง มันดีนะอยู่ไปเล่น เขาไปเล่นไปเที่ยวไป อะไรมันเยอะ ไม่เอา สุดยอดแล้ว
โอ้ยอร่อยน้ำพี่น้องจ๋า แซ่บ ดูทั่วพี่น้องหัวกุ้งอ่ะ เป็นตะแซ่บคักเลย
รู้จักเด็ก รู้จักเด็กไหวปะ ไม่ใช่ยากหรอก
วันนี้ก็ลมแรงอยู่พี่น้อง ฝนตก ครึมครึมมาอีกแล้ว
ว่าไปซื้ออีก ถึงไม่เป็น
อร่อยพี่น้องจ๋า
เออ เพื่อน ไม่ใช่ เขาเคยทำอยู่ร้านไอเกียด้วยกัน ที่ออกไปแล้วนะ อืม เพราะว่า ก็ไปทำอยู่ร้านค้าก็ เออ
ต้มใส่น้ำต้มใส่มะขามเปียกพี่น้องเอ้ยนัวคักดูถั่ว
นางก็
หอยแมงภู่เนี่ย
นางก็ ไปวิ่ง
ขาดไม่ได้เลยเนาะพี่น้องต้มยำเนี่ยเนาะต้องซดน้ำร้อนๆคุณจะชอบ
พ่อเบอร์ให้ตอนแรกก็ทำอยู่
ต้มแบบน้ำบ้านเองอะ
ไปแกก็บอก
ต้มน้ำใสอะพี่น้อง
ไม่เป็น ให้มาช่วย แต่ วันดีคืนดีถึงว่า
หัวกุ้งกับมันเลยพี่น้อง
ไปวิ่ง ทำเพลงยายเจี๊ยบ ว่าไอ้เจี๊ยบน่ะทำสูตรทำครีมใส่บ้านเขานู่นนี่นั่นให้น้องสาวผัวเขา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย
เขาหาว่าผัวเขา ดูแลไม่เป็นตอนนางอยู่กับไอ้เจี๊ยบ ไปจับตูดนาง เขาเข้าไปทำธุระอะไรไม่รู้ ไปจับตูดนางนางบอกนางไม่รู้ว่าเป็นผัวไอ้เจี๊ยบ นางก็เลยชวนเข้าไปนวด ตาเควินแกก็เลยไม่ไปแกก็บอกว่าแกมาธุระ สายตาเกมคิดให้กัน
ดูพี่น้อง
ตาเควิน
หมึกซื้อมา ต้มไปต้มมาเหลือแค่นี้พี่น้องหมึก <laughs> หมึกกระดอง baby squid นะพี่น้อง ไม่ใช่บึตัวใหญ่ดูถั่ว
ที่บอก
ต้มไป <laughs> ต้มไปมันหดเหลืออยู่แค่นี้
อะไร
<laughs>
ใจวิน เขา
แซ่บเออ
ก็ ด้วยมันจะดีมีใต้ตังตอมา ร้านเจี๊ยบ ก็ โทรไปบอก
เป็นยังไงเนาะพี่น้องอากาศบ้านเอง สุขสบายกันดีไหมเนาะพี่น้อง
ทีลูกค้า
ฝนก็ตก ข้าวก็ไม่ได้กันเนาะพี่น้องเนาะ บางพื้นที่ก็น้ำท่วมน่าสงสารเนาะ
เควินก็เจอไอ้เจี๊ยบไป ว่าอะไรเนาะ
พี่น้องเอ๋ยอร่อย
แล้วก็ตานั่งกาแฟไปก็
อืม
แล้วก็ว่าไอ้คุกกี้ ผัวไอ้คุกกี้ ข้าวไอ้คุกกี้ วันดีคืนดี ก็นั่งคุยไป นางก็ นะ ที่หน้า
เผ็ด กินลูกโดดพี่น้อง
เรื่อง
ต้มยำก็จะหมดแล้วพี่น้อง วันนี้จัดลูกโดดแล้วพี่น้องจ๋ารู้สึกง่วงๆยังไงไม่รู้ ก็เลยนึกอยากซดน้ำร้อนๆน้ำร้อนๆนะพี่น้องเนาะแล้วก็ลูกโดด โอ้ย เหมาะขนาดเลย
นางไม่เอา นางก็นั่งอยู่
นี่พี่น้องดูเถอะ
เสร็จก็ได้ที่
อย่างแซ่บ
นางก็ด่านางตั้งแต่
เผ็ดว่ะ เหลือแต่น้ำพี่น้อง นี่จ้ะ กุ้งปลาหมึกกินหมดแล้ว เหลือแต่น้ำ เดี๋ยวจะเอามาคลุกข้าวพี่น้องจ๋า อันนี้ขอกินกุนเชียงแก้เผ็ดก่อนพี่น้อง อร่อยกัน อร่อยจริงๆ พี่น้อง สุดยอดพี่น้อง ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ไหนเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดซับสไครบ์ให้ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่มาเป็นกำลังใจให้ ยังไงคลิปนี้ก็ลาก่อนจ้า สวัสดีจ้า มาพี่น้อง วันนี้มากินข้าวไข่เจียวกับกุนเชียงทอดพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ แซ่บๆ แล้วก็มีหอมแดง เอาไว้แกล้มด้วยพี่น้องจ๋า น่ากินไหม มาเด้อพี่น้อง มากินด้วยกันพี่น้องจ๋า นี่กุนเชียงหวานๆ อร่อย กินกับข้าวกับไข่เจียว นี่จ้ะ วันนี้อาหารง่ายๆ แล้วก็ต้มยำทะเลพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ใส่พริกเลย นี่มีกุ้ง นี่จ้ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องจ๋า มีหอยแมลงภู่ แล้วก็มีปลาหมึก ปลาหมึกตัวไม่ใหญ่หรอกพี่น้องจ๋า ต้มไปแล้วก็แห้งหมด ก็เลยเหลือแค่นี้แหละพี่น้องจ๋า ก็มาเด้อ มากินของแซ่บๆ ด้วยกันพี่น้อง อาหารง่ายๆ กินกับข้าวสวยพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ข้าวสวยง่ายๆ ของบ้านเองวันนี้พี่น้อง มาเด้อ มากินด้วยกันพี่น้องจ๋า ดูทั่ว มีแต่ของแซ่บๆ ง่ายๆ ไม่ต้องอะไรยุ่งยากเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้เราก็กินได้แล้วอยู่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ของอร่อยนี่จ้า มาเด้อพี่น้อง ต้มยำซีฟู้ด